สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเลยนะพี่นะ มาพบกันนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ พระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะพี่นะ เบอร์โทรศัพท์กับ ID Line เหมือนเดิมเลยนะครับ 0966614848 ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจนะครับ EP นี้หน้าพระมาใหม่ๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะพี่นะ พระใส่กรอบทั้งนั้นเลยนะครับ องค์ละแค่ 100 บาทเท่านั้นนะพี่นะ ใครซื้อครบ 3 องค์ส่งฟรีนะครับ ใครซื้อครบ 3 องค์ส่งฟรีนะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หน้าพระสวยๆนะครับ เอาอะไรดี เอาองค์ที่ 1 เลยนี่ ในองค์ที่ 1 พระไพรีพินาศนะครับ พิมพ์เล็กนะพี่นะ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ 1 องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 2 ก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแพรนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อแพรนะครับ เป็นสมเด็จหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่ 2 ไปกันต่อนะครับ องค์ที่ 3 จะเป็นหลวงปู่ทวดอาปาเช่ครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ 3 นะครับ หลวงปู่ทวดอาปาเช่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 4 ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกเนื้ออัปปาก้ามีจานนะพี่นะ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ 4 องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 5 ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ เนื้อทองแดงรุ่นแรกเลยนะพี่นะ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่ 6 ชอบองค์ไหนจดหมายเลขไว้นะครับ แล้วก็รีบโทรได้เลย ต่อไปครับ องค์นี้องค์เมื่อกี้องค์ที่ 5 ขออภัยนะครับ หลวงปู่สุของค์ที่ 5 นะพี่นะ องค์นี้องค์ที่ 6 ก็จะเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ 6 ชั้นนะพี่นะ แขนหักศอกนะครับ นี่ องค์นี้นะครับ องค์ที่ 6 องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 7 ก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ 7 นะพี่นะ นี่สวยๆเลย องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 8 ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินขี้ตาห้าชายนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 8 รูปหล่อหลวงพ่อเงินขี้ตาห้าชาย องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 9 ก็จะเป็นปิดตาสามเกอนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับ ปิดตาสามเกอเนื้อเมฆพัดนะครับ องค์นี้องค์ที่ 9 องค์ต่อไปครับองค์ที่10ก็จะเป็นศิวลีนะครับหลวงพ่อกวยนะพี่นะเป็นเนื้อดินนะครับองค์ใหญ่ๆเลยนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่10นะครับศิวลีหลวงพ่อกวย ไปกันต่อนะครับองค์ที่11ก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับจัมโบ้ใหญ่นะครับแช่น้ำมนต์นะครับองค์นี้องค์ที่11องค์ต่อไปครับองค์ที่12ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อเมฆพัดนะพี่นะหลังตัวหนังสือเนื้อเมฆพัดองค์นี้นะครับองค์ที่12องค์ต่อไปครับองค์ที่13จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะองค์นี้องค์ที่13องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่14นะครับ นี่เลยรูปหล่อหลวงพ่อไปพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่14นะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อไปพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่15สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับผม นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่15องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่16นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเหรียญชุบทองนะครับสวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับองค์ที่16องค์ต่อไปครับองค์ที่17ก็จะเป็นพระรอดนะครับนี่สภาพผ่านการใช้นะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่17องค์ต่อไปครับ18 19 20ไพลีพินาศยังมีเหลืออีกนะพี่นะ นี่18จะเป็นไพลีพินาศนะครับเนื้อทองแดงลงยาสีแดงนะพี่นะนี่ไพลีพินาศรุ่นแรกเลยนะครับองค์นี้องค์ที่18ลงยาสีแดง องค์ที่19จะลงยาสีเขียวนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่19จะลงยาสีเขียว องค์ที่20จะลงยาสีน้ำเงินนะครับนี่นะครับ องค์ที่20จะลงยาสีน้ำเงินนะพี่นะ18 19 20จัดไปเป็นคอลเลคชันได้เลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่21ก็จะเป็น หลวงพ่อพระใสนะครับหลวงพ่อพระใสนะครับแต่พลอยหลุดนะพี่นะหลวงพ่อพระใสนะครับนี่เป็นพระปั๊มนะครับองค์นี้องค์ที่21องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22นะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่22ถูกแล้วองค์นี้องค์ที่22จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ไปกันต่อนะครับองค์ที่23ปิดตาหัวเจ้ารวดนะพี่นะเนื้อเมฆพัดนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่23นะครับปิดตาหัวเจ้ารวดเนื้อเมฆพัด องค์ต่อไปครับ องค์ที่24ก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับปี08สภาพผ่านการใช้นะครับองค์นี้องค์ที่24องค์ต่อไปครับองค์ที่25ก็จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่นะ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่25องค์ต่อไปครับ องค์ที่26นะครับหลวงปู่ทวดเตารีดปี05อีก1องค์นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่26องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่27ก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับ คล้ายๆพระพุทธชินราชนะครับแต่เป็นหลวงปู่สุขปลุกเสกแน่นอนนะพี่นะนี่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับองค์นี้องค์ที่27องค์ต่อไปนะครับองค์ที่28ก็จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ครับผม นี่ องค์นี้องค์ที่28องค์ต่อไปนะครับองค์ที่29ก็จะเป็นซุ้มกอนะครับนี่นะครับเนื้อดินพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นี่องค์นี้องค์ที่29ไปกันต่อนะครับ องค์ที่30ก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกั่นเนื้ออัปปะก้านะครับพี่นะนี่สวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่30องค์ละ100บาทเท่านั้นนะพี่นะใครซื้อครบ300ส่งฟรีเหมือนเดิมเลย ไปกันต่อนะครับ31ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเนื้อรุ่นแรกเนื้อทองแดงกระไหลทองเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่31องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่32รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้องค์ที่32องค์ต่อไปครับ องค์ที่33นะพี่นะพระรอดนะครับพระรอดพิมพ์พนมมือนะครับหรือว่าพิมพ์วันทานั่นแหละครับ นี่มีจุ่มรักด้วยนะพี่นะองค์นี้องค์ที่33สวยงามมากๆองค์ต่อไปนะครับองค์ที่34ก็จะเป็นบางขุนพรหมกุเก่าพิมพ์เส้นได้ครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่34องค์ต่อไปนะครับองค์ที่35เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะพี่นะกองพันลำปางนะครับปี17นะครับองค์นี้องค์ที่35สภาพผ่านการใช้มานิดนึง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่36ก็จะเป็นเหรียญจิกโกเล็กหลวงพ่อเงินวัดดอนยี่หอมนะครับเนื้ออัปปะก้านะครับนี่ตลับหลังตันนะพี่นะองค์นี้องค์ที่36องค์ต่อไปนะครับองค์ที่37ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับรุ่นแรกนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่37 องค์ต่อไปครับ องค์ที่38นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อกาบหมากนะครับนี่เกศทะลุซุ้มด้วย สวยงามนะครับองค์นี้องค์ที่38องค์ต่อไปนะครับองค์ที่39ก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกนะครับนี่นะครับ39นะพี่นะ ไปกันต่อนะครับ องค์ที่40ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่40แล้วนะพี่นะ นี่ ไปกันต่อนะครับ41นะครับก็จะเป็นเหรียญ ท้าวสุรนารีหรือว่าเหรียญย่าโมรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่41นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่42นะพี่นะจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานี่พิเศษอันนี้มีแร่เหล็กน้ำพีนี่ขึ้นโอ้โหคลาสสิกมากองค์นี้นะครับองค์ที่42นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่43นะพี่นะพระกุนะครับนี่พระกุนะครับคล้ายๆท่ากระดานเลยนะพี่นะเป็นเนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่43องค์ต่อไปนะครับองค์ที่44นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะครับนี่ ไม่ตัดปีกนะครับ องค์นี้องค์ที่44นะครับไม่ตัดปีก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่45 46ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับอาจจะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะพี่นะ45จะเป็นพิมพ์เล็กนะพี่นะนี่น้ำทองวิ่งกระจายเลยนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่45นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่46นะพี่นะจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ผิวหิ่งๆขี้เบ้าเดิมๆนะครับ นี่นะครับ45 46นะครับจัดไปได้เลยนะพี่นะท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกวัดสุทัศน์นะครับ ไปกันต่อนะพี่นะ47ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับหันข้างนะครับ รุ่นพิเศษปี18นะครับนี่นะครับหลังพญานาคนะพี่นะองค์นี้องค์ที่47นะครับ ไปกันต่อนะครับ48นะครับก็จะเป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่48องค์ต่อไปครับ องค์ที่49ครับผม ปิดตาเนื้อเมฆพัด3เกออีก1องค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่49นี่ปิดตาเนื้อเมฆพัด3เกอ ไปกันต่อนะครับองค์ที่40องค์ที่50นะครับ หลวงพ่อเงินขี้ตา5ชายนะครับผิวออกพายเงินนะพี่นะนี่หรือว่าออกสำริดแก่เงินเลยนะพี่นะนี่ องค์นี้องค์ที่50นะครับองค์ละ100บาทเท่านั้นนะพี่นะใครซื้อครบ300ส่งฟรีนะพี่นะใครซื้อไม่ถึงก็จะมีค่าจัดส่งนะครับ50บาทเท่านั้นเอง ไปกันต่อไปกันต่อ51ก็จะเป็นขุนแผนเคลือบบ้านกลางนะครับนี่สวยๆนะครับนี่นะครับขุนแผนเคลือบบ้านกลางนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่51สวยงาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่52ก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทิมครับนี่นะครับเหรียญหล่อหลวงปู่ทิมนะครับ ออกปี18นะพี่นะ องค์นี้นะครับองค์ที่52องค์ต่อไปนะครับองค์ที่53ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับแตกลายงาสวยๆเลยนะพี่นะนี่มวลสารนะครับ องค์นี้องค์ที่53สวยนะใครพลาด EP นี้นะหน้าพระสวยงามมากเสียดายเลย ต่อไปครับ54ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ นี่นะครับเป็นหน้าหนุ่มนะพี่นะออกปี13นะครับเนื้อปากก้านะครับองค์นี้องค์ที่54องค์ต่อไปนะครับองค์ที่55ก็จะเป็นพระชัยวัฒน์น้ำเต้าเอียงเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่55องค์ต่อไปนะครับองค์ที่56ก็จะเป็นขี้ตาสี่ชายใหญ่ครับผมนี่เนื้อมันมากนะพี่นะ หลวงพ่อเงินขี้ตาสี่ชายใหญ่ดูด้านหลังย่นเลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่56นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่57ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรเนื้อทองแดงลมดำนะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกเลยนี่เหรียญเก่าปีลึกนะครับองค์นี้องค์ที่57องค์ต่อไปครับองค์ที่58อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเก่าปีลึกเช่นกันนะครับเป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะพี่นะ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่58องค์ต่อไปนะครับองค์ที่59ก็จะเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ7ชั้นนิยมนะพี่นะ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่59ไปกันต่อนะครับ องค์ที่60ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม2482นะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่60องค์ต่อไปนะพี่นะองค์ที่61ก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่สุขนะครับเนื้อผงคุกลักปิดทองนะครับปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะพี่นะองค์นี้องค์ที่62 องค์ต่อไปนะครับองค์ที่63เหรียญพ่อกวยไม่ตัดปีกนะครับมีจานนะครับเป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์เลยนี่ องค์นี้นะพี่นะองค์ที่62องค์ต่อไปครับ องค์ที่63ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่พิมพ์เล็กนะพี่นะหลังยันนะ หรือยันตีไม่แน่ใจนะครับตะกรุด2ดอกนี่องค์นี้องค์ที่63องค์ต่อไปครับองค์ที่64วัดระฆังเนื้อกาบหมากนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่64นะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อกาบหมาก องค์ต่อไปครับองค์ที่65ซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่อีกพิมพ์หนึ่งนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่65คาบกุคาบลาขึ้นเป็นฝ้าเลยเนี่ย องค์ต่อไปนะครับองค์ที่66ก็จะเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับ พิเศษจุ่มรักน้ำเกี้ยงมาเลยนะครับนี่องค์นี้องค์ที่66องค์ต่อไปนะครับ67นะพี่นะเป็นเหรียญช้างนะครับนี่เหรียญช้างนะครับ ด้านหลังใส่ตลับหลังตันนะพี่นะนี่เหรียญช้างนะครับ หลังชัดอยู่แล้วนะหลังเป็นรูปฉัตรนะครับองค์นี้องค์ที่67องค์ต่อไปครับ68ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับ เหรียญชุบทองหลวงพ่อแก้วรุ่นแรกนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่68องค์ต่อไปนะครับองค์ที่69รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ปิดทองด้วยสวยๆนะครับองค์นี้องค์ที่69องค์ต่อไปครับองค์ที่70ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเกศทะลุซุ้มนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่70แล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่71 72ก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะพี่นะ71จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับ71จะเป็นเนื้ออัปปาก้าหลังหนุมานเชิญธงนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่71องค์ต่อไปครับ72ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะเดี๋ยวเรามาลุ้นดูด้านหลังกันเลย ด้านหลังเป็นหลังยันนะครับด้านหลังหลังยันนะครับ นี่นะครับ สะสมได้เลยนะครับ71 72นะครับ ไปกันต่อนะพี่นะ73ขี้ตา5ชายใหญ่นะครับนี่หลวงพ่อเงินนะครับ73นะพี่นะองค์นี้ คลาสสิกคลาสสิกดีนะพี่นะ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่74หลวงปู่ทวดเตารีด05อีก1องค์นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่74องค์ต่อไปนะครับองค์ที่75ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะครับนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองสวยๆนะครับนี่คมเลยนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่75องค์ต่อไปนะครับองค์ที่76ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเนื้อทองแดงนะครับผ่านการใช้มานะพี่นะ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่76องค์ต่อไปนะครับ77ก็จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะนี่ องค์นี้องค์ที่77องค์ต่อไปนะครับองค์ที่78ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะ2460เลยนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่78องค์ต่อไปครับ79วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่79วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ไปกันต่อองค์ที่80เหรียญ หลวงพ่อธรรมจักรอีกหนึ่งพิมพ์นะพี่นะนี่เป็นเนื้อทองแดงนะละ นี่หลังยันหลวงปู่สุขปลุกเสกเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่80ไปกันต่อนะครับ81ก็จะเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่81องค์ต่อไปนะครับองค์ที่82เหรียญช้างอีกหนึ่งเหรียญนะพี่นะ เหรียญร5นะครับปราบห่อด้านหลังเป็นช้างนะพี่นะ นี่ตลับหลังตันเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่82องค์ต่อไปครับองค์ที่83นะครับวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่83นะครับสมเด็จวัดระฆังฐานแซม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่84จอบเล็กจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่84องค์ต่อไปนะครับองค์ที่85เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองเช่นกันนะครับนี่ออกปี08นะครับ อันนี้เหรียญนี้สวยเลยนะพี่นะองค์นี้องค์ที่85องค์ต่อไปนะครับองค์ที่86พระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับนี่พระรอดพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่86 องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 87 ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับ รุ่นแรกเนื้อทองแดงนะครับ อีกหนึ่งองค์นะพี่นะ องค์นี้องค์ที่ 87 องค์ต่อไปนะครับ 88 นะพี่นะ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักปิดทองด้วยนะครับ นี่ องค์นี้สวยๆเลย องค์นี้องค์ที่ 88 องค์ต่อไปนะพี่นะ 89ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ แช่น้ำมนต์พิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะพี่นะ องค์นี้องค์ที่ 89 องค์สุดท้ายองค์ที่ 90 หมดแล้ว หลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 90 นะพี่นะ องค์ละ 100 บาทเท่านั้นนะครับ ใครซื้อ 3 องค์ส่งฟรีนะครับ อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์กับ ID Line 0966614848 นะพี่นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ EP นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ